เสียงลือเสียงเหล่า อ่างอันใด พี่เอ๋ย เสียงย่อมยอยศใครทั่วลา สองคือพี่หลับไหล ลืมตื่นหรือพี่เอ สองพี่คิดเองอา อย่าได้ถามเพื่อ <laughs> ข้ายังคงจำได้มั่น พระนาง สมัยตอนที่ข้า ได้บำเพ็ญเพียรเป็นมนุษย์นั้น ในยุคกาลนั้น ข้าก็เคย ได้ร่ำเรียน ตอนสมัยที่เมืองมนุษย์นั้น ข้าจำได้ สมัยนั้น ข้าได้บำเพ็ญเพียรเป็นเด็ก ได้มีการเล่าเรียน ของศาสตร์ต่างๆมันช่างถูกใจข้านัก จนถึงทุกวันนี้ ข้าก็ยังสุขอุรา ในการร้องรำทำเพลง แบบที่มีความทรงจำของความเป็นมนุษย์ นี่สินะ ที่เขาเรียกว่าความทรงจำอันน่าประทับใจ <laughs> แต่นี่ก็ผ่านมาหลายเพลาแล้ว การบำเพ็ญเพียรของข้า ก็หมุนเวียนเปลี่ยนไปเรื่อยๆแต่บางชาติ ความระลึกของข้า ไม่ได้เป็นเพียงมนุษย์ เป็นสัตว์ ไม่ว่าจะสัตว์เลื้อยคลานหรือสัตว์อันใด ข้าก็บำเพ็ญหมุนเวียนเปลี่ยนไป และที่สำคัญ พระนางเชื่อหรือไม่ บางชาตินั้น มันช่างชอกช้ำระทมหัวใจของข้ายิ่งนัก และนี่ คงจะถึงอีกเพลาหนึ่งแล้วกระมัง ท่านลองนับยานดูสิ ว่าน่าจะถึงเวลาการข้างหน้า กึ่งสมัยแล้วหรือยัง ที่ข้า จะได้หมุนเวียนเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่ง กลับไป อย่างโลกมนุษย์นี้
เพคะ ท่านพระแม่พญา โอ้ท่านพระแม่พญา นี่เป็นเพลาที่เหมาะสมมาก เพคะ
มันถึงแล้วหรือ
เพคะ
<laughs> เฮ้ย สุขใจก็ใช่ แต่ร่ำไห้ก็มี การที่จะถึงเวลาลงสู่โลกมนุษย์ นั่นคงไม่ใช่เหตุผลอันสุขอุรา แต่น่าจะเป็นเหตุผลของการ กอบกู้บางสิ่งบางอย่าง โอ๊ย เฮ้ย อะไรนั่น ทำไมมันสั่นสะเทือนเช่นนี้
อะไรนั่น
ท่านเห็นหรือไม่
เพคะ
อึกกระทึกครึกโครม
อะไรกันเพคะ
นั่นมันเสียงอะไร เสียงเหมือนมีการต่อสู้กัน ไม่น่าเชื่อ ว่าเสียงเช่นนี้ มันเกิดอะไรขึ้น ท่านเทพ ท่านพยากรณ์ดูสิ
เพคะ
มันเกิดเหตุการณ์อันใด
ท่านพญา บนโลกมนุษย์มีความวุ่นวายยิ่งนักเพคะ
บนโลกมนุษย์ ข้าจะต้อง ที่โลกมนุษย์
เหมือนหมู่มารกำลัง หมู่มารกำลังทำลายโลกมนุษย์พระเจ้าค่ะ
ไอ้พวกหมู่มารนี่ เราพยาธรรมนั้น สมัยอยู่เมืองมนุษย์ ข้าก็ต่อสู้กับกิเลสหนาของมวลมนุษย์มาหลายภพหลายชาติ มันก็ฮึกเหิมอีกเช่นเคย และนี่ คงจะถึงเพลาแล้ว ที่ข้า ก็จะต้องลงไปช่วยกอบกู้ส่งเสริมคนบุญ ให้มีความสว่างแห่งจิตวิญญาณ นี่มันถึงเวลาแล้วหรือท่านเทพ
ใช่ไหมคะถึงเวลาเป็นเวลาที่ต้องเร่งแล้วเพคะ
พระองค์ทรงกล่าวไว้ เมื่อถึงเวลาการอันสมควร เหล่าเทพเทวดา จะอาสาลงไปทำหน้าที่ ปกป้อง ยุคศีลยุคธรรม ที่สำคัญการบำเพ็ญเพียรแบบใหม่แห่งยุค จะเกิดขึ้น ผู้คนจะ ใส่ใจเรื่องศีลเรื่องธรรมมากขึ้น เข้าใจแก่นแท้ แห่งหนทางความสุขกายสบายใจ การเตรียมตัวเข้าสู่ยุค แห่งศีลแห่งธรรมอันมีความสุขบริสุทธิ์แห่งจิตวิญญาณขั้นสูง ที่สำคัญ เหล่าเทพทั้งหลาย ท่านเทพทั้งหลาย ได้ยินหรือไม่
พวกเรา
ข้าขอประกาศ เจ้าจงเร่งบอกข่าว ข้าจะอาสารับสมัครเหล่าเทพ
เพคะ
ห้าล้านดวงจิต ที่จะอาสาเป็นมนุษย์ ในการร้อยเรียงเรื่องราว ของเรื่องราวของเรา ที่เราจะลง ไปสู่โลกมนุษย์อีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้น ท่านเทพ
เพคะ
ท่านเร่งบอกข่าวเสียเถิด จงนำข่าวของข้า ไปบอกเหล่าเทพทั้งหลายแต่ละหน้าที่กองกำลังทั้งหลายนั่น ให้มีความแตกต่างเฉพาะด้าน ท่านจงเร่งสื่อข่าวข้าต้องการ ทั้งด้านปัญญา และเทพที่จะนำพาเรื่องของศีล มีการต่อสู้กับกิเลสหมู่มาร ที่จะมาขัดขวางในการบำเพ็ญเพียรของข้า เพราะฉะนั้น เจ้าต้องวางกลยุทธ์ให้ดี และที่สำคัญถ้าข้าลงไปในครั้งนี้ ข้าปรารถนาจะไม่ขอ เวียนว่ายอีกครั้งหนึ่งแปลว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายของข้า ในการบำเพ็ญเพียร และในการบำเพ็ญเพียรนี้แห่งยุคที่มีการเปลี่ยนแปลง มันจะไม่เหมือนกับยุคที่ข้าเคยลงไปก่อนหน้านี้ เพราะฉะนั้น เจ้าเร่งบอกข่าวเหล่าเทพเสีย ข้าต้องการเหล่าเทพที่มีปัญญา มีญาณมีฌาน ที่มีความสะสมบุญบารมีถึงพร้อม ที่สำคัญกลยุทธ์ในการที่จะเป็นมนุษย์ และ ข้าปรารถนาที่จะช่วยเหลือ จิตวิญญาณเทพผีมนุษย์สรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่มีความทุกข์ให้เขาเหล่านั้นพ้นทุกข์ และ ข้าจะนำเส้นทาง แห่งความเป็นเอกทั้งปวงในเรื่องของการสุขทั้งกายทั้งใจให้เขาเข้าถึง ความสุขอย่างแท้จริงแบบอิสระแห่งธาตุ และเจ้าเร่งข่าวเสียเถิด
เพคะหม่อมฉันกับเทพน้อยจะเร่งดำเนินการเพคะ
ดีมาก <laughs> ข้าจะไม่ยอมให้หมู่มาร มาทำร้าย และที่สำคัญ มันคงถึงเวลา ที่ข้าต้องเปิดคำทำนายแล้ว
พระองค์เพคะ นี่ คือตำราโบราณ เพลานี้คงถึงเพลาแล้วที่พระองค์ต้องเปิดตำรานี้เพคะ
นี่หรือตำราโบราณ อันนี้มีมาช้านานใช่หรือไม่
ใช่เพคะ นานมากเพคะ
แต่นี่ท่านเก็บรักษามาแสนนานแล้วใช่ไหม
ใช่เพคะเก็บรักษาอย่างดีเพื่อรอวันเวลาอันเหมาะสมเพคะ
และนี่ถึงเวลาแล้ว
เพคะ
ที่เราจะเปิดเห็นตำรานี้ ว่าแล้ว ข้าก็รู้สึก ถึงความระทมหัวใจ ตั้งแต่ข้าอยู่เมืองฟ้าเมืองสวรรค์ ก็ยังไม่ได้มีโอกาสอันใด ที่พญาธรรมอย่างข้า จะได้ลงไปเยี่ยมเยียนโลกมนุษย์ ที่สำคัญ ในการนี้ ข้า คงจะถึงเพลาจริงๆ แล้วท่าน เตรียมอกเตรียมใจแล้วหรือยังพระนาง
หม่อมฉันเตรียมพร้อมเพคะ
ถ้าข้าลงไปโลกมนุษย์ เจ้าปรารถนาไปกับข้าหรือไม่
แน่นอนเพคะ
เจ้านี่ ดูแลรับใช้ข้ามาแสนนาน เจ้าเปรียบเสมือนเทพที่รู้จิตรู้ใจของข้า ตั้งแต่ข้าบำเพ็ญเพียรเป็นมนุษย์หลายภพหลายชาติ ไม่ว่าข้าจะเป็นยุคไหนๆ เจ้าก็อาสาเคียงคู่ และยังนำพาทัพของเจ้า ลงไปช่วยข้า ผ่านมาแล้วผ่านมาเล่า และวันนี้ ถึงความสุขสบายกายสบายใจมันอยู่บนชั้นเทพสวรรค์แห่งนี้ แต่ บางเพลานั้นเราก็เข้าใจความทุกข์ ความสุขของมวลมนุษย์ เมื่อเรามีโอกาส ก็ปรารถนาช่วยให้เขาพ้นทุกข์นั้น คงถึงเพลาแล้วจริงๆสินะพระนาง
เชิญพระองค์เปิดดูเลยเพคะ
ว่าแล้ว นี่คือตำราโบราณคำทำนาย ที่ พระองค์ อันเป็นมหาเทพนั้น ได้บันทึกเอาไว้ ฝากเป็นข้อความ ข้างใน ที่อยากจะบอก ถึงพระนางพญาธรรม เมื่อถึงเพลาท่านจะได้อ่าน ตำราโบราณของข้า ที่บันทึกไว้ ข้าหวังเป็นอย่างยิ่งว่า เจ้า จะเข้าใจ ในสิ่งที่ข้าได้บอกกล่าวนั้น เมื่อถึงเวลากึ่งสมัยมาถึง ภัยพิบัติบนโลกมนุษย์จะมหาศาล แผ่นดินจะราบเรียบ อุทกภัยจะมา มนุษย์มวลมนุษย์สรรพสัตว์หรือแม้กระทั่ง จิตวิญญาณจะปั่นป่วน สัตว์นรกแหวกว่ายขึ้นมา ที่สำคัญ บุคคลเป็นกรรมกับโพธิสัตว์มหาศาล วุ่นวายก่อความพินาศน่ารำคาญ ที่สำคัญ จะเกิดขึ้น แห่งยุคเอ่ย ท่านพระนางพญาธรรม เมื่อท่านได้รู้ข่าวจง แจ้งกระจ่างเถิด ที่สำคัญ ท่านจะต้องลงไปสร้างบุญบารมี แบ่งอานุภาพออกไป ทำงานตามบารมีอันสั้นนี้ เพื่อกอบกู้จิตวิญญาณขัดเกลาผู้คนให้กลับมารักษาศีลมีธรรมในรูปแบบวิธีที่ท่านจะต้อง บอกผู้คนสอนธรรมผู้คนให้เข้าใจถึงแก่นให้ได้ที่สำคัญ การเข้าใจธรรมง่ายๆจะเกิดขึ้น เพราะด้วยบุญบารมีของท่านที่ได้ลงไปสู่โลกมนุษย์ โรคภัยไข้เจ็บทั้งหลาย จะสลายหายไปความอยู่เย็นเป็นสุขจะกลับมา แต่ท่านทั้งหลาย จะต้องพึงระวังไว้ หมู่มาร จากนรก มันจะเข้ามาต่อสู้ นี่คือการต่อสู้จิตวิญญาณครั้งสุดท้าย ของการบำเพ็ญบารมีของท่าน ให้ท่าน จงใช้ปัญญาเถิดพิจารณารู้เห็นด้วยตนเอง และ ทุกอย่างจะเสร็จสมบูรณ์เป็นไปด้วยดีประการฉะนี้ สาธุ
สาธุ
เมื่อข้า ได้อ่านตำรานี้ ข้ารู้สึก ปิติยิ่งนัก ผสมประสานกับความรู้สึก โศกเศร้าเสียใจ เหมือนมนุษย์ทั้งหลาย จะเกิดภัยพิบัติอันยิ่งใหญ่หรือนี่
น่าเศร้ายิ่งนักเพคะ
จะมีใครเข้าใจบ้าง ว่าภัยพิบัติ อันนี้ มันจะเป็นอย่างไร แต่ถึงกระนั้น อย่ารอช้าเลยพระนาง
เพคะ
รีบไปเตรียมเหล่าเทพของท่านประกาศข่าว ให้กับเหล่าเทพข้าต้องการทั้งหมดห้าล้าน ที่จะลงมาเป็นมนุษย์มีสังขารอีกครั้งหนึ่ง บุคคลผู้ปรารถนาจะช่วยญาติตนเองไม่ว่ากี่ภพกี่ชาติก็ตาม ข้าจะให้บุญของข้าทั้งหมดที่ข้าสะสมมา รวมถึงชาติของข้าที่จะลงไปชาติสุดท้ายนั้นเพราะฉะนั้น ไม่ว่าใครก็ตามเหล่าเทพอันไหนก็ตามที่สมัครใจไปสร้างคุณงามความดีกับข้าบุญกุศลของข้าทั้งหมดข้าจะให้ กับทุกท่านให้เท่าเทียมข้า และนี่ก็คือสิ่งที่ข้าปรารถนาให้ทุกคนมีบุญมีบารมีมีญาณมีฌานสะสมมาถึงพร้อมเพราะด้วยบุญของข้าทั้งหมดทั้งมวลนั้นท่านเร่งบอกข่าว สิ่งต่างๆให้ดำเนินไปเถิด
ท่านพระนางพญาช่างมีเมตตายิ่งนักต่อหมู่มวลมนุษย์ หม่อมฉันและเทพน้อยจะรีบดำเนินการเพคะ
ดีมาก งั้นท่านก็ไปตามนั้น
รับทราบแล้วเพคะ หม่อมฉันกราบลาเพคะ
ถวายการไร่รำพระเจ้าข้า
<laughs> ดีมากเทพน้อย เจ้าน่ารักมาก วันนี้ข้าสุขอุรายิ่งนัก งั้นเชิญเจ้าไล่ลำให้ข้าได้ชื่นชมหน่อยสิ
ท่านหันไปฝั่งนู้นได้เลย
ท่านหันไปทางเหล่าเทพได้เลย
อ่า เหล่าเทพกำลังรอชื่นชมอยู่
ตามสบายของท่านนะเทพน้อย
โอ้โห
โอ้โห ไล่ลำของเจ้างดงามยิ่งนัก
งดงามยิ่งนักเพคะ
นี่คือเทพแห่งนักรบในการข้างหน้า เจ้าก็ต้องลงไปโลกมนุษย์กับข้า เพื่อจะไปช่วยเหลือมวลมนุษย์เช่นกัน <laughs>
<laughs>
โอ
โอ้งด้งามยิ่งนัก
สวยงามมากเทพน้อย ท่านนี้ช่างมีพรสวรรค์จริงๆ บุญญาธิการของท่านมันยิ่งใหญ่มากนัก เมื่อถึงเวลาท่านก็จงเร่งลงไปกับข้าเถิด ยอดเยี่ยมมากๆ
ยอดเยี่ยมมากโอ้งดงามยิ่งนักเพคะ
ใช่ งดงามมากนะ ข้าภูมิใจมาก วันนี้ข้าสุขอุรา แต่ถึงสุขอุราข้าก็มีความระทมอยู่บ้าง เพราะ ในหัวใจของข้า ก็เริ่มที่จะ ระลึกถึง การลงไปจุติบนโลกมนุษย์ครั้งนี้ ข้าจะมี แผนการที่จะลงไปนั้นเพราะฉะนั้น ท่านเทพท่านก็จง เร่งไปดู ว่าเราจะทำอย่างไรได้บ้างในการที่จะรวบรวมไพร่พลเหล่าเทพและที่สำคัญ การลงไปสร้างบารมีครั้งนี้ ข้าต้องการพัฒนาจิตใจของเหล่าเทพ ให้มีรักโลภโกรธหลงที่เบาบางและที่สำคัญ ศีลจะเป็นพื้นฐาน เพราะถึงแม้ว่าจะเป็นเหล่าเทพรักโลภโกรธหลงก็ยังไม่เบาบางในจิตในใจถึงเวลาคราวที่ข้าจะขัดเกลาครั้งยิ่งใหญ่นั้นเพราะฉะนั้นให้ท่านเร่ง รวบรวมเหล่าเทพที่ปรารถนาจะลงไปบำเพ็ญอีกครั้งและที่สำคัญนี่คือการขัดเกลาครั้งยิ่งใหญ่ข้าจะสละครั้งยิ่งใหญ่ให้กับเหล่าเทพเหล่านั้นได้มีความเห็นธรรมเห็นสัจธรรมของโลกและไม่ปรารถนาเกิดอีกต่อไป
เพคะ หม่อมฉันกับเทพน้อยจะเร่งรวบรวมเหล่าเทพและเร่งดำเนินการตามคำบัญชาเพคะ
<laughs> ดีมากอ่ะว่าไปแล้ววันนี้ข้าก็สุขอุรายิ่งนักงั้นถึงเวลาที่เราจะต้อง ดำเนินการ ได้ทันทีแล้ว
รับทราบแล้วเพคะ หม่อมฉันและเทพน้อยและเหล่าเทพขอกราบลาเพคะ